บ้านไหนปลูก บ้านนั้นรวย กับ 10 ไม้มงคล ช่วยเรียกทรัพย์เข้าบ้านตลอดปีไม่มีอด 10 ต้นไม้ที่ว่านั้นจะมีอะไรบ้าง ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ 10 ต้นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย ช่วยเรียกทรัพย์ ปังตลอดทั้งปีกันนะครับ ซึ่งต้นไม้มงคลนั้น นอกจากจะช่วยฟอกอากาศทำให้บ้านดูสดชื่นร่มเย็นแล้ว ยังมีความเชื่อกันว่า ไม้มงคลนี้จะช่วยเสริมดวง หนุนบารมี ช่วยเรียกทรัพย์ กวักเงินเข้ามาในบ้านอีกด้วย กระผมเลยขอพาสาวกสายมูมารู้จักกับต้นไม้มงคลปลูกในบ้าน ที่เลี้ยงดูง่าย ได้ความสวยงาม ด้วยความที่ต้นไม้กับคนไทย อยู่คู่กันมานานตั้งแต่อดีต บวกกับพันไม้ในประเทศไทยของเรา ก็มีอยู่หลากหลายชนิด ทำให้ต้นไม้มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของคนไทยมายาวนาน ทั้งเอามาปลูกเพื่อนำไม้มาทำเป็นที่อยู่อาศัย ปลูกเพื่อได้ผลผลิต นำมาทำเป็นอาหาร ปลูกเพื่อเป็นยารักษาโรค ปลูกเพื่อทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม สิ่งของใช้ต่างๆ หรือนำไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล มาเป็นไม้ก้นหลุมเสาเอกที่จะสร้างบ้าน หรืออาคาร เลยมีความเชื่อที่ว่าการปลูกไม้มงคลไว้ในบ้าน จะนำสิ่งดีๆ นำโชคลาภ ช่วยเรียกทรัพย์สิน เงินทอง ให้เข้ามาสู่บ้านของเรา ตามชื่อเรียก ตามความหมายต่างๆของต้นนั้นนั่นเอง คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับ8ทิศที่เป็นที่นิยมสำหรับปลูกไม้มงคลกันนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณนั้น การมีต้นไม้มงคลปลูกในบ้าน ตามทิศมงคลที่เหมาะสม ก็จะยิ่งช่วยเสริมความเป็นมงคลมากกว่าเดิมอีกด้วย ซึ่งก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ทิศตะวันออกแนะนำให้ปลูกไม้ไผ่กอ และต้นมะพร้าว ทิศตะวันออกเฉียงใต้ แนะนำให้ปลูกต้นยอ และต้นสารพี ส่วนทิศใต้ แนะนำให้ปลูกต้นมะม่วง และต้นมะพร้าว ทิศตะวันตกเฉียงใต้ แนะนำให้ปลูกต้นสะเดา ต้นขนุน และต้นพิกุล ทิศตะวันตก แนะนำให้ปลูกต้นมะขาม และต้นมะยม ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแนะนำให้ปลูกต้นมะกรูด ทิศเหนือแนะนำให้ปลูกต้นพุทราและว่านต่างๆและสุดท้ายทิศตะวันออกเฉียงเหนือแนะนำให้ปลูกต้นทุเรียนนะครับเอาล่ะเมื่อทุกท่านทราบถึงทิศมงคลต่างๆแล้วคราวนี้ผมจะขอแนะนำ10ต้นไม้มงคลที่เหมาะสำหรับปลูกในบ้านกันนะครับสำหรับบ้านไหนที่ไม่มีพื้นที่เยอะจะให้ปลูกต้นไม้มงคลใหญ่ๆอย่างเช่นต้นขนุนต้นทุเรียนก็คงจะไม่สามารถทำได้ดังนั้นแล้วเรามาดูต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่มีขนาดเล็กๆที่เราสามารถปลูกในกระถางไม้ได้เลี้ยงดูก็ง่ายซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม้ใบ นำมาจัดวางตกแต่งในบ้านให้สวยงามได้อย่างเหมาะสมสบายและที่สำคัญคือไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 1. ต้นเงินไหลมาเจ้าไม้เลื้อยมีใบรูปทรงหัวใจโคนใบเว้าลึกถึงสะดือใบ ปลายใบเรียวแหลมต้นนี้แค่พูดชื่อก็รู้ว่าเป็นไม้มงคลที่เสริมในเรื่องของเงินทองให้ไหลเข้ามาซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นเงินไหลมานี้จะเกิดความเป็นสิริมงคลช่วยให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาเข้าบ้านให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มเสน่ห์ให้กับผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน ในปัจจุบันนี้ต้นเงินไหลมาเรียกได้ว่าเป็นต้นไม้มงคลที่กระแสดีมาแรงและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะต้นเงินไหลมาประเภทด่างขาวด่างชมพูและด่างเหลืองที่มีลวดลายแปลกใหม่และไม่ซ้ำใคร ยิ่งมีราคาซื้อขายที่พุ่งสูงมากจัดว่าเป็นต้นไม้ที่น่านำมาเลี้ยงสะสมประดับบ้านจริงๆ 2. ต้นกวักมรกตต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ใบสีเขียวมันเงาลำต้นเป็นแนวตั้งต้นนี้มีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นกวักมรกตนี้ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการกวักเงินกวักทองเข้าบ้านยิ่งถ้าบ้านไหนปลูกแล้วสามารถทำให้ออกดอกได้ก็จะยิ่งส่งเสริมโชคลาภคิดอะไรก็สมความปรารถนามีความร่ำรวยยิ่งขึ้นอีกด้วยส่วนใหญ่แล้วนิยมปลูกกันในร่มเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ด้วยแถมยังเลี้ยงดูง่ายชอบน้ำน้อยเลยไม่จำเป็นต้องคอยรดน้ำหรือดูแลอะไรมากเหมาะกับคนที่อยากปลูกต้นไม้แต่ไม่มีเวลาสุดๆ 3. ต้นทับทิมเศรษฐีต้นไม้มงคลปลูกในบ้านพืชล้มลุกใบเรียวสีเขียวสลับขาวก้านใบและท้องใบสีแดงอมชมพูสีสันน่ารักสวยงามสะดุดตาต้นนี้มีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นทับทิมเศรษฐีนี้จะช่วยเสริมในเรื่องของความร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือใช้นั่นเองซึ่งต้นนี้จะชอบอยู่ในแดดรำไร ระวังอย่าให้ถูกแดดมาก เพราะใบต้นนี้จะไหม้ได้ง่าย และจะเติบโตได้ดีในดินร่วน และดินทรายที่มีความชื้นสูง 4. ต้นว่านถุงเงินถุงทอง ไม้มงคลลำต้นรูปทรงน่ารัก ใบมีรูปร่างคล้ายกับถุงสีเขียวสลับขาว หรือเขียวสลับเหลือง ขนาดเล็ก ดูแลง่ายต้นนี้ มีความเชื่อกันว่า หากใครปลูกต้นว่านถุงเงินถุงทองนี้ จะช่วยขับไล่คุณไสยหรือสิ่งที่ไม่ดีออกไป และดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาแทน เนื่องจากสีใบที่มีความด่างลายแปลกตา และมีราคาที่ไม่สูง จึงทำให้หลายคนหันมาเลี้ยงต้นนี้กันมากขึ้นอย่างแพร่หลายเช่นกัน ไม้มงคลต้นที่5นั่นก็คือ ต้นออมเงิน ไม้มงคลปลูกในบ้านต้นเล็กต้นน้อย เชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นออมเงินนี้ไว้ จะช่วยในเรื่องทำให้มีเงินมากขึ้น เพราะต้นออมเงินถือเป็นไม้มงคลที่มีความหมายถึงการออมเงิน และการเก็บหอมรอมริบ หรือการสะสมเงินทองไว้ให้มากนั่นเอง ซึ่งต้นออมเงินนี้ก็มีลูกพี่ลูกน้อง แบ่งแยกกันไปอีก เช่นต้นออมทอง ต้นออมนาค ต้นออมชมพู และต้นออมแคล้แต่ละต้นนั้นก็มีความน่ารักไม่แพ้กันเลยทีเดียว 6. ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ ไม้ล้มลุก ใบรูปทรงไข่ขนาดใหญ่ โดดเด่นเห็นชัด มีสีเขียวมันเงาสดใส มีความเชื่อกันว่า หากบ้านไหนปลูกต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นี้ไว้ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องความร่ำรวย ความมีอำนาจบารมี ที่สำคัญคือ มีโชคลาภด้านการค้าขาย ช่วยฟอกอากาศ นิยมปลูกในที่แดดรำไร มักจะเห็นบ่อยๆตามร้านค้า หรือคาเฟ่ต่างๆ เพื่อส่งเสริมในเรื่องของการค้าขายตามความหมายนั่นเอง 7. ต้นรวยไม่เลิก ต้นไม้มงคลใบหนา มีลายจุดสีเขียวเข้มทั่วใบ และมีความเล็กน่ารักน่ารักนี้ มีความเชื่อกันว่า หากบ้านไหนปลูกต้นรวยไม่เลิกนี้ไว้ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความร่ำรวย มั่งคั่ง มีโชคมีลาภ การค้าการขาย กิจการดี เฮงเฮงปังปัง และถ้าสามารถปลูกให้ออกดอกตลอดปีได้ ก็จะช่วยส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยในบ้านนี้ มีความร่ำรวยตลอดไป สมกับชื่อของต้นไม้นี้เลยทีเดียว 8. ต้นรวยล้นฟ้า ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่ลายสวยงามแปลกตา ซึ่งแผ่นใบมีสีเขียวเข้มปนอ่อน เส้นกลางใบเป็นสีแดง ก้านเป็นสีชมพูอ่อน ลิ้นใบเป็นสีแดงและหลังใบเป็นสีชมพูปนจุดสีเขียวแทบจะไม่ใช่ต้นไม้แล้วแทบจะเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งแล้วมีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นรวยล้นฟ้านี้จะช่วยส่งเสริมในเรื่องความเป็นสิริมงคลและเสริมโชคลาภช่วยให้เกิดความร่ำรวยเสริมสง่าราศีให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้าน 9. ต้นเศรษฐีเรือนใน ต้นไม้มงคลมีใบเรียวยาวคล้ายกับใบเตยแต่แผ่นใบมีแถบสีเหลืองอ่อนด้านใน และด้านนอกเป็นสีเขียวสวยงามมีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นเศรษฐีเรือนในนี้ไว้ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการป้องกันภัย และเสริมความเป็นสิริมงคลช่วยปัดเป่าโรคภัยช่วยคุ้มครองภัยอันตรายช่วยกันสิ่งอัปมงคลต่างๆรวมถึงยังช่วยส่งเสริมในเรื่องการเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านโชคลาภบังเกิดหากสามารถปลูกให้ออกดอกได้จะยิ่งช่วยเสริมวาสนาให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้านอาจมีการได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานหรือมีโชคลาภก้อนโตนั่นเองและสุดท้ายต้นใบเงินต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ใบรียาวปลายแหลมขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อยพื้นใบสีเขียวกลางใบปนด้วยสีขาวหรือเหลืองจางๆลำต้นมีความเป็นพุ่มมองแล้วดูสดชื่นมีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นใบเงินนี้ไว้ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของเงินทองไหลมาเทมามีความมั่นคงไม่ทำให้ขัดสนช่วยทำให้ชีวิตดีมีความเจริญงอกงามและเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวและผู้อยู่อาศัยจะให้ดีขึ้นไปอีกถ้านำต้นใบเงินต้นใบทองและต้นใบนาคมาปลูกไว้ใกล้ๆกันก็จะครบความเป็นสิริมงคลแบบสุดๆเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีต้นไม้มงคลอีกมากมายหลายชื่อและหลายสายพันธุ์ที่ไม่ได้หยิบยกมาแนะนำกันซึ่งความหมายของต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ต่างๆที่ได้กล่าวมานี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณทั้งนี้ไม่ว่าใครที่สนใจจะปลูกไม้มงคลก็คงต้องขึ้นอยู่กับความชื่นชอบความเชื่อของแต่ละบุคคลล้วนๆนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ